โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็ มาอยู่กับเกมฟรีอีกหนึ่งเกม นั่นก็คือ Vigor แล้วกัน วันนี้เราจะมาพูดถึง เรื่องระบบของเกมนะครับ ว่า มันมีระบบอะไรบ้างนะครับ โอเค เข้า เรื่องเลย ระบบของ map นะครับ ก็จะมี อยู่ 5 map มันก็จะสลับกันไปนะครับ 3 map ข้างบนเนี่ย มันเป็น map ที่เราต้องใช้ฟาร์มของ เอาไป craft บ้าน เก็บสปริง เกี่ยวกับปืนนะครับ ก็จะมี map ให้เล่นอยู่ 3 map ข้างบนนะ ส่วนข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นพวก deathmatch หรือไม่ก็ จัดทีมยิงกันอะไรประมาณนี้ ขึ้นไปสู่ข้างบนเหมือนเดิม ขึ้นไป map ข้างบนเหมือนเดิมนะครับ จะเห็นได้ว่าเรากดถ้าเรากด Y เนี่ย ในPS ผมไม่รู้ว่ากดอะไร กดสามเหลี่ยมมั้ง นั่นแหละ ถ้ากด Y เนี่ย เรา on XP เนี่ย มันจะเจอพวก ทีมที่เขามากับเพื่อนเขาอะ เขามาเป็นทีมพวกดูโอหรือไม่ก็3คน2คน3คนแล้วแต่ แต่ถ้าเราเข้าไป เราจะอยู่แค่คนเดียว เข้าใจปะคือเราไปโซโล่อะ ผมแนะนำให้เล่น ถ้าไม่มีเพื่อนเล่นก็ให้ปิดไป นะครับ เราก็จะเจอโซโล่ทั้งหมด นะครับ โอเค เมนูถัดไป ก็จะเป็นพวกซื้อของ แต่ละวัน มีไอเทมนี้มาขาย มีท่าทาง อะไรอย่างเงี้ย เนี่ย มีท่า มี <laughs> อะไรประมาณนี้ โอเค แล้วก็จะมีพวก ขายพวก skin ปืนสวยๆอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยสวยนะ ทุกกระบอก นะครับ ปืนที่เรามี โอเค ถัดไปก็จะเป็นพวก ของ เขาเรียกว่าไง ชุด การแต่งตัวมั่งอย่างอันเนี้ยผมซื้อมา ก็จะมีพวก หน้ากาก นะครับ แล้วก็ได้ปืนอาร์คมา10กระบอก กระสุน300 ระเบิด10ลูก ระเบิดควันอะไรเงี้ย เนี่ย ตามแบบก็จะเนี่ย ถ้าเราซื้อชุดนี้เราก็จะได้พวกของพวกนี้ นะครับ พร้อมชุด อันนี้ด้วย พร้อมหมวกมั้ง ประมาณนี้ โอเค ทวนเมนูถัดไปก็คือ ระบบเติมเงินของเกมนะครับ อ่ะประมาณนี้ ส่วน อันนี้ก็เหมือนแบบพวก Battle Pass ของซีซั่นนั้นนะครับ ผมเพิ่งมาเล่นซีซั่น12 ไม่ได้ซื้อ Battle Pass ไปด้วยนะครับ ส่วนเมนูถัดไปของอยู่ในหมวด Battle Pass นู่นนะ มันก็เหมือน Battle Pass นั่นแหละ มันจะมี ลูกมีดอยู่ 7 เวลนะครับ เวล 1 ถ้าเราเข้าไปเราจะเจอเหมือน Battle Pass เลย มันดีตรงไหน ตรงที่สมมติเราซื้อปุ๊บเนี่ย พูดถึงระบบของชิ้นส่วนปืนด้วยนะ เนี่ย เวล 14 เราจะได้ชิ้นส่วนปืน SVD ถาวรนะ ถาวรเลยนะ ปืนทองถาวร อย่างเวล 2 ที่ผมเข้าไปดูอันนี้คือผมไม่รู้นะ ผม กดเข้าซื้อมั่ว ผมจะได้ ไอตัววอลที่เราใช้ปุ๊บ ที่เราใช้ไอเทมเนี้ยปุ๊บ มันจะ เปิด map ขึ้นมาแล้วบอกว่าศัตรูอยู่ตรงไหนประมาณ 3-4 วิ ก็จะมีอะไรอีกอ่ะ แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวดูก่อน นี่ก็จะมี อันนี้คือเป็นแผนของธนูถาวรเหมือนกัน เดี๋ยวจะเข้าเรื่องปืนแล้วจะมาอธิบายอีกที ก็เหมือนเดิมเหมือนมียันเวล 7อ่ะ ของเนี่ย อย่างอันเนี้ย โอเค ยันเวล 7 เนาะไปดูกัน โอเค ส่วนเมนูถัดไป ก็จะเป็นอีเวนต์ แต่ละวันนะครับ ว่าเขาให้ทำอะไรก็จะได้ของ กล่องปืน EXP XP อะไรเงี้ย ประมาณนี้ โอเค เมนูถัดไป อันนี้เมนูเป็นเราก็เริ่มสำคัญมากขึ้นละ อย่างอันแรกเลยที่ผมอยู่ตรงเนี้ย ผมจะเรียกเป็นโต๊ะ craft แล้วกัน ตอนนี้โต๊ะ craft ของผมเป็นเวล 6 แล้ว มันเป็นยังไง ตั้งแต่เวล 0 เนี่ย เราก็จะได้ปืนตามนี้เว้ย เวล 1 ได้ปืนตามนี้ แล้วเราจะได้ พูดถึงเวล 0 ก่อน <coughs> เวล 0 เนี่ย เราจะได้ทอมสัน ไอสีเขียวๆเห็นไหม ที่เป็นกระดาษเป็นแผ่น นั่นคือแผนของปืน ซึ่งเรา craft ได้เลยนะฮะ ส่วนเวล 1 เนี่ย เราจะได้ M2 นะครับ เวล 2 ก็ไม่ได้ เวล 3 ก็จะได้ ไอตัวที่เป็นเหมือนตัวตลกขึ้นมาได้กล่องเป็นไอเทมอ่ะ เนี่ยตามนี้ ตอนนี้ของผมเวล 6 ก็จะได้มีด <laughs> เวล 7 มันตันอยู่ที่ เวล 13 นะครับ ส่วนถัดไป ตรงเนี้ยก็จะเป็นเหมือน เขาเรียกว่าไง ผมยังไม่รู้ลึกอะไรขนาดนั้นนะ ผมก็จะอัพตอนแรกอะผมอัพมั่วมากเลยผมไม่รู้ผมเพิ่งมาลองดูอีกทีว่าให้มันทางไงตอนนี้ผมจะอัพเป็นเวล7ไว้ผมต้องหาอะไรได้ผมจะหาสเปอร์นะฮะ ให้ได้974ตอนนี้ผมมีอยู่466เห็นไหม ส่วนขวดนมนะผมมีอยู่27คือไอ้โต๊ะครับเวล7เนี่ยมันต้องการสเปอร์947ขวดนม325แล้วพอเรากด craft ปุ๊บมันจะใช้เวลา2ชั่วโมงมันจะบอกนะว่าอันนี้ใช้เวลา2ชั่วโมงในการ craft ส่วนอันนี้ก็2ชั่วโมงเหมือนกันอันนี้1ชั่วโมง30นาทีอันนี้ก็จะใช้ ขวดนม515ประมาณนี้ของทุกอย่างมันใช้ทรัพยากรหมดนะครับเราต้องไปหาในแมปเนี่ยส่วนอันเนี้ยผมมีผม craft ได้เลยผมก็จะ craft เนาะเดี๋ยวผม craft นี่แล้วกัน นี่ใช้เวลา10นาที craft เลยปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็จะรอไปอีกประมาณ10นาทีนะครับ ไม่งงนะ ส่วน ไอเทมต่างๆที่เพื่อนๆเห็นข้างล่างเนี่ยคือ ชิ้นส่วนของการคราฟบ้านทั้งหมดนะครับ เราต้องไปเก็บตามบ้าน อะไรประมาณเนี้ยในแมปนะครับ โอเคส่วนเมนูถัดไปก็คือระบบ การแต่งตัวของตัวละครของเรานะครับว่าเรามีไอเทมอะไรบ้าง เนี่ย <laughs> ตอนนี้ผมว่าเกมมันบั๊กอยู่มันไม่เห็นหน้าคุณ <laughs> ประมาณนี้นะครับของที่เรามีมันก็จะโชว์ข้อมูลว่าเฮ้ยเรามี อะไรประมาณนี้นะครับส่วนเมนูถัดไปก็จะเป็น ระบบการใช้ท่าทางต่างๆนะครับตอนเวลาเราฆ่าคนได้เราก็แบบ อะไรอย่างเงี้ย ส่วนเมนูถัดไปก็จะเป็นระบบ skill ของปืนนะ skin ของปืนนะครับ ประมาณนี้ ผมก็มีแค่หน่อยเดียวเนาะ <coughs> ส่วนระบบถัดไป ก็จะเป็นไอเทมสมมติอันอย่างของผมเนี่ยมัน ค่าเกิน50คิวมันก็จะเขียน นะครับผมใส่ไปปุ๊บ ก็จะเป็น แต่ส่วนใหญ่ผมจะใส่อะไรแค่นี้พอบางทีก็ไม่ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ อันนี้ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่นะครับ เมนูถัดไปก็จะเป็นกล่องที่เราทำอีเวนต์ต่างๆนะครับเปิดกล่องอะระบบเปิดกล่องง่ายๆก็ไม่มีอะไรเหมือนกันนะครับเมนูถัดไปก็จะเป็นของที่เรา สะสมอะ ประมาณนั้น แผ่นเพลงกล่อง ไปแช็คตุ๊กตาอะไรอย่างเงี้ย เหมือนกันเมนูถัดไปอันนี้ก็เหมือนกันเป็นระบบว่าให้เราครับ ของถึงไหนมันปลดล็อกเท่าไหร่แล้วอะไรประมาณนี้ อันนี้เป็นเมนู ที่เรา ไอ้111เนี่ยผมไม่รู้ว่าคืออะไร เล่นนะแต่ละตาหรอหรืออะไร เนี่ยประมาณเนี้ย ตอนนี้ผมฆ่าไป 67 คิวนะครับ เก็บ AirDrop ได้ 6 ครั้ง ความแม่นยำ 0.6 <laughs> ติดลบด้วย เนี่ยประมาณนี้มันก็จะบอกรายละเอียดประมาณนี้ผมยังไม่ค่อยรู้ลึกเท่าไหร่นะครับ โอเคสู่เมนูถัดไปอันนี้คือเข้าสู่ระบบ ของปืนและของ กระสุนของไอเทมต่างๆนะครับผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับระบบปืนก่อนแล้วกันตอนนี้เพื่อนๆจะเห็นว่าผมใช้ ปืนที่อยู่ในตัวเป็นทอมสันนะครับ แล้วกระสุนก็จะเป็น100 นัดนะครับ อ่ะเดี๋ยวเข้าปืนกันปุ๊บ <coughs> พอเข้ามาสู่ระบบ ของเมนูปืนแล้วเนี่ย เราก็จะเจอปืนมากมายเลยที่เรามี นะครับเดี๋ยวผมจะเลื่อนให้ดูก่อน อ่ะเห็นไหม เพื่อนๆจะเห็นมันจะมีรูป เดี๋ยวเอาตั้งแต่ต้นเลยจะได้ไม่งง อ่ะโอเคมาถึง ไอ้ปืนของผมนั่นก็คืออาร์คไอ้กระบอกเนี้ยตอนเนี้ย ผมมีอยู่10กระบอก นะครับ แล้วตอนเนี้ยมัน craft ได้เว้ยเห็นไหมผมกด craft มัน craft ได้อะมันใช้สปริง6อัน นะครับผมจะไม่ craft ผมปล่อยมันก่อน ซึ่งตอนนี้ผมมีสปริงของปืนอาร์คเนี่ย8อัน มันใช้6อันในการ craft เราจะรู้ได้ไงว่า craft ได้ มันก็จะขึ้นรูป ประแจมาให้เรา นะปืนที่เรา craft ได้มันจะขึ้นประแจมาให้เรานะครับ เพื่อนๆเห็นปืนลูกโม่อันนี้ไหม มันมีสปริงอยู่9/3นั่นก็คือสปริงอ่ะ มันใช้3อันในการ craft นะเพื่อนๆจำไว้นะ ข้างหน้าคือเป็นชิ้นส่วนที่เราเก็บมาจากรถ ทุก map ที่ map นั้นมีรถเราไปเก็บได้ แต่ถ้าเพื่อนๆไปเก็บที่รถปุ๊บแล้วมันมีสัญญาณการขโมยศัตรูก็จะได้ยินว่าให้เราอยู่ตรงนี้เราก็ต้องเอาตัวเราออกมาจาก พื้นที่ตรงนั้นด้วยนะครับไม่งั้นของทุกอย่างที่เราเอาไปปืนกระสุน ไอเทมทุกอย่างที่เราฟาร์มมาถ้าเราตาย มันก็ เด้งออกมาจาก map นั้นเลย แล้วของมันก็จะไม่ได้เลยนะครับ ของที่เราเอาไปพวกปืนพวกอะไรอ่ะก็จะหายไปด้วยนะครับแต่ชุดยังอยู่ มาพูดถึงระบบปืนต่อนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าตรงนี้มันจะมีเขียนคำว่า no อยู่ pan no เห็นไหม ไอ้ pan เนี่ย มันจะอยู่ตรงนี้ มันจะเป็นแพนปืนที่เรา อย่างย้อนกลับไปดูเดี๋ยวผมจะย้อนกลับไปดูที่ เมนู craft บ้าน ของ โต๊ะ craft กดเข้ามาดูกด X เพื่อเข้ามาดู เพื่อนๆเห็นไหมเวล0เราจะได้แผนของปืนทอมสันนะครับย้อนกลับ ไปดูเมนูปืนอีกทีหนึ่ง เลื่อนไปหาปืนทอมสัน เพื่อนๆเห็นไหมมันจะเป็น ต้องการโต๊ะ craft เวลสูง เวล0ตอนนี้โต๊ะ craft ผมเวล6คือมึงไม่ต้องมีโต๊ะ craft ก็ได้ craft ได้มีแผน นะครับแล้วก็ใช้ชิ้นส่วนแค่ 1,200 นะครับ craft ได้เลยเนี่ยผม craft ไปดู อันนี้สปริงไม่มีนะสปริงผมมีของทอมสันเนี่ย2อัน ซึ่งมันใช้3อันใช่ไหมแต่ไม่จำเป็นถ้าเรามีแผนของปืนนั้นแล้วราคาได้เลย พร้อมกระสุน30รอประมาณ10วินะครับ อันนี้ต้องบอกก่อนแล้วแต่ปืนด้วย อันนี้คือเป็นปืนเริ่มต้นที่เราคิดว่าเฮ้ยเราใช้มันก็ดีนะเพราะว่าเรา craft ได้เลยนะครับเห็นไหมอันนี้ใช้เวลา10วิในการ craft แต่ถ้าเราสมมติ มีแผนของ97เนี่ย มันจะใช้เวลาในการ craft 6ชั่วโมง นะครับ6ชั่วโมงโต๊ะ craft ต้องการเวล13นะครับ แผนเราไม่มีด้วย <coughs> แต่ถ้าเรา มีสปริงของปืนอันเนี้ย ไอ้ปืน97เนี่ย มีสปริงพอ5อันนะครับแล้วก็โต๊ะ craft เป็นเวล13แล้วเนี่ยเราก็ craft ได้เหมือนกันเพราะว่าเรามี สปริง5อันเราก็จะใช้ แร่นะครับ ในการ craft เนี่ยอยู่ที่ 16,200 ชิ้นส่วน เราก็จะใช้เวลา6ชั่วโมงในการ craft นะครับทุกปืนเลย นะครับเหมือนกันอย่างมีดอันเนี้ย ผมมีแผนแล้ว มีแผนของมีดแล้วแต่โต๊ะ craft ต้องใช้เวล11ถึงจะ craft ได้ เหมือนกันนะครับถ้าเรามีสปริงเราก็ craft ได้เลยนะครับ ทุกปืนนะครับมีแผนหมดอย่างพูดถึงตรงเนี้ย อันเนี้ยผม craft ได้เลยเว้ย มันใช้อยู่ 4,200 ใช้เวลา20นาทีเอาหายไปไหนวะเนี่ยแป๊บนึง เดี๋ยวผมจะ craft ให้ดูเลยละกัน เพื่อนๆจะได้ไม่งง ครับนะใช้เวลา20นาทีเราเสียแร่ไป 4,200 ปึ๊บ บวกกระสุนมาอีก6อันรอไป20นาที เราจะได้ธนูมา1กระบอก นะครับ ไอ้พวกเนี้ยครับได้หมด เนี่ยเห็นไหมไม่มีแพนแต่มีสปริงก็ craft ได้ โอเคส่วนปืนตรงเนี้ยข้างล่างเห็นไหมไอ้ตรง sniper ทอง นะ VSD ทองนะครับ PSS ปืนสั้นไอ้พวกเนี้ยคือ เรายังไม่ได้ มั้งเรายังไม่ได้ปืนนี้มามั้ง อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ ลองดูกันอีกทีแล้วกันอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะโอเคเดี๋ยวเราเข้าสู่ระบบของ กระสุน เหมือนกับปืนเลยเรามีแผนเราก็คราฟกระสุนนั้นได้ฟรีนะครับแต่ก็ต้องใช้แร่ ผมจะใช้สัก100แล้วมันก็จะใช้ชิ้นส่วน200นะครับ นะประมาณนี้ เนี่ย มันจะไม่มีวินับเหมือนปืนนะ ครับได้เลยนะครับเห็นไหม0วิทั้งหมด โอเคเมนูถัดไปก็จะเป็นไอเทมต่างๆที่เรามีเหมือนกันเหมือนระบบกับกระสุนแต่ไอเทมอ่ะผมยังไม่รู้ ลึกอะไรขนาด รู้เป็น บางอย่างนะครับว่าเฮ้ยอันนี้มันใช้อะไรอย่างอันเนี้ย มันใช้ในกรณีที่โดนวงบีบ หรือไม่โดนรังสี นะครับหรือศัตรูโยนระเบิดรังสีมาแล้วเราเข้าไปฆ่าเราฆ่าเขาได้แล้วเราเข้าไปเก็บไอเทมของเขาอะ ถ้าเรามันยังมีรังสีอยู่ในโซนนั้นเนี่ยเราใช้ไอเทมเนี้ย มันจะ ลดอาการของติดเหมือนติดพิษอ่ะ เหมือนติดพิษอ่ะได้ ระยะหนึ่งประมาณผมไม่แน่ใจนะว่าประมาณไหน ก็ใช้ได้ระยะหนึ่งส่วนต่อไปก็เป็นระเบิดธรรมดานะครับ ระเบิดธรรมดาส่วนต่อไปก็จะเป็นเราจะเรียกวอมาเว้ยเพื่อให้ เราวอมาปุ๊บเหมือนแบบเราเป็นทหารคนหนึ่งแล้ววอให้ มึงมายิง เขาเรียกว่าไง ยิงรถถังใส่ตรงนี้ทีอะไรเงี้ยประมาณนี้ส่วนระบบ เดี๋ยวผมจะเลื่อนไปเลยนะถ้าผมไม่รู้ส่วนอันนี้น่าจะเป็น ระเบิดวาง ระเบิดวางมั้งแล้วถ้าศัตรูเดินมาเหยียบปุ๊บมันก็จะระเบิดอะไรประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นพวกระเบิดแฟลชอะไรเงี้ย ส่วนไอยาตรงเนี้ยถ้าเราใช้ไอเทมตัวนี้นะ มันจะทำให้เรา พูดถึงเรื่องเกม PUBG อ่ะ เหมือนเรากินน้ำอ่ะ กินไอ้ขวดยาน้ำอ่ะ มันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลือดเราอ่ะ ส่วนไอเทมตัวนี้ ก็จะเป็น ทำให้เรา ไม่เหนื่อยในการวิ่ง stamina จะไม่ลดเอาง่ายๆ ประมาณสัก10วิได้มั้งนะประมาณนั้น ส่วนไอเทมตัวนี้ก็จะเป็น ชะลอการเจ็บปวดมั้งนะผมไม่เคยใช้นะไอเทมนี้ แต่ผมคิดว่านะ อันนี้ก็เป็นส่วนใหญ่ผมจะใช้ของ2ตัวนี้นะฮะ เป็นพยาบาลทั้งคู่เลย อันนี้ก็จะเป็นยาน้ำจะไว ส่วนนี้ก็จะเป็น bandage พันที่มือนะครับ จะยาน้ำเร็วกว่า <laughs> เนี่ยไอเทมเนี้ย อันนี้จะเป็นไอเทม ที่ดีมากเลยผมเคยใช้ผมมีอยู่อันเดียวผมเคยใช้ตอนเวลาไปล่าคิว ใช้ได้ครั้งเดียวด้วยเพราะมันมีไอเทมอยู่อันเดียวผมได้ฟรีมา ผมใช้เสร็จปุ๊บเนี่ยผมรู้สึกว่าตัวผมอึด ผมมีเลือดประมาณ200อ่ะ เกมนี้มันยิงตายง่ายมากเลยนะ ถ้าเราใช้ไอเทมเนี้ยปุ๊บอ่ะมันจะได้เกาะมาอันหนึ่ง นะครับประมาณนั้น เป็นเกาะ ส่วน ไอเทมต่อไปก็จะเป็น วอลถ้าเรากดวอลเราใช้ไอเทมนี้ปุ๊บมันก็จะเป็น เจอศัตรู ถ้าศัตรูอยู่ข้างๆเราเนี่ยมันจะขึ้นขีดแดง ประมาณสัก5วิ อันนี้ไม่รู้ไอเทมนี้ไม่รู้ผมไม่เคยได้นะครับ โอเคเมนูถัดไป <coughs> เมนูถัดไป ก็จะเป็นผมจะเข้าออเลยแล้วกัน จะได้ทั้งหมดเพราะมันมีทั้งหมดเลย ทุกอย่าง ปืนนะครับ คือเป็นระบบแลกชิ้นส่วน นะฮะอย่างสมมติปืนเลยเนี้ยอย่างปืนเนี้ย ผมมีอยู่9กระบอก ผมอยากจะเอามันออกไปสัก2กระบอก สัก1กระบอกแต่เราจะได้ แร่มา84อัน นะครับ เหมือนเอาปืนไปแลกแร่ ประมาณนั้น กระสุนก็ได้ ระเบิดก็ได้ ประมาณนี้ไอเทมทุกอย่าง ระบบเกมก็จะมีประมาณนี้ แล้วก็ถ้าเราอัพบ้านไปเรื่อยๆเราก็จะมีพวกฟาร์ม มาเก็บของที่ฟาร์ม เพื่อเอาไปแลกของได้ เนี่ยพวกแร่พวก ปลูกผักพวกอะไรเงี้ย แล้วก็จะมีเสา เป็นทองด้วย แล้วก็จะมี บริจาค เป็นบริจาค ของกินนะครับ แล้วก็จะได้กล่องสุ่มมา เห็นไหมผมได้กล่องสุ่มมาแล้ว1อัน ประมาณนี้ เดี๋ยวก็วิ่งไปดูในบ้านว่ามีอะไรบ้าง เนี่ย อันนี้คือห้องใต้ดิน โอเค ไปดูห้องปืนผม นี่คือห้องปืนผม เพื่อนๆเห็นสีน้ำเงินไหมที่รูปปืนน่ะนั่นคือเรามีแผนของปืนปืนนั้นนะครับ ประมาณนี้ โอเค เกมนี้ก็มีประมาณนี้เพื่อนๆ ยังไงถ้าชอบก็กดไลค์ด้วยนะครับ โอเค ไปละไว้เจอใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้ก็พูดค่อยๆเบาๆหน่อย เพราะแฟนผมหลับ เดี๋ยวโดนด่า อ่ะ ไปละ บ๊ายบาย Yes <laughs> เจอกัน